ไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่เลยนะ ทำยังไงดีนะทำยังไงดีนะ อุ๊ยตรงนี้มีของด้วยอ่ะ
โอ้ปลอม
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ SoomnyVivii นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในช่วงของสุมเปิดสุ่มนั่นเองครับผม
มีเอฟเฟกต์ให้ด้วยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
และวันนี้นะคะเราก็ได้กล่องสุ่มเสื้อผ้ามาค่ะ ซึ่งมันดองเค็มมาเป็นเวลานานมากๆแล้วนะคะ และถือโอกาสเดียวกับที่พี่บางกำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยเนาะ
ใครซื้อให้กล่องไหนใครซื้อให้
พี่แจงซื้อให้ จ่ายฉันจ่ายตังค์ปะ
ไม่ได้จ่าย
หรอ
ใช่
พี่แจงซื้อให้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาเปิดพร้อมๆกัน แล้วก็มาลองใส่ให้น้องๆดูกันค่ะ คือเป็นการเหมือนแบบพรีด้วยนะว่า เอ้ย เราจะใส่แบบชุดนี้ไปเที่ยวมันจะสวยไหมในโอกาสอะไรอะไรแบบนี้นะ แล้วอยากให้น้องๆช่วยคอมเมนต์ด้วยว่า เอ้ย เราควรจะใส่ไปวันไหนวันไหนโอเคไหม
คอมเมนต์ด้วยว่าจะใส่ได้ไหม
อุ้ยแรงมาก
ไม่แบบบางทีมันสั้นไงตัวแกตัวสูงไง
อ๋อหอนึกคือโหฉันนึกไปไกลเลยนะ นึกไปถึงขนาดที่แบบว่าแกว่าฉันอ้วนอะ
ไม่ฉันไม่เคยพูดบูลลี่เพื่อนอยู่แล้ว
บูยี่นะ อย่าบูยี่นะ อันนี้ก็จะใช้คัตเตอร์เก่าๆโทรมๆวันนี้นะคะ ปาดมันค่ะ ซึ่งกล่องนี้นะคะ ไปสั่งมาจากเว็บ ซึ่งพี่ปางก็ไม่แน่ใจว่ามันมาจากเว็บไหนนะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ แต่ว่าเป็นกล่องสุ่มเสื้อผ้านี่แหละ อันนี้ไม่ได้สั่งเองแบบตั้งใจนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่สไตล์เราหรือเปล่านะคะ ถ้าใครที่จะคิดริอาจจะใช้คัตเตอร์นะคะ ก็ขอบอกไว้ก่อนว่า อย่าลืมที่จะอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะทุกคน
อุ้ยสวยอ่ะ
ยัง <laughs> ปลอมนะ ใช้เสร็จแล้วก็ต้องเก็บนะคะฮึบแบบนี้เลย เก็บให้มิดชิดแน่นหนาเนาะ อ่ะ ซึ่งกล่องที่สั่งมานะคะ จะมีทั้งหมด2กล่อง อุ๊ยเขาบอกอยู่นะ มาจากร้าน Signature Closet นะคะ เปิดมาก็คือสวยมาก
อุ้ยแอบดูดีกว่าแอบดูดีกว่า
เห็นเลยค่ะ
โอ
เป็นสีแบบดีอ่ะทุกคน
้
สีเนี้ยกำลังมาแรงนะ พี่ปางบอกเลยว่าสีชมพูเนี่ยกำลังมาแรงนะคะ ใครที่อยากจะหาเสื้อผ้าที่มันดูแฟชั่นแฟชั่นเนี่ย สีชมพูช่วงนี้กำลังมาจริง ตัวแรกก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ อุ้ยฉันว่ามันโอเคเลยนะ ฉันใส่ได้นะเนี่ย เอาจริงๆอ่ะ
ยังไม่ทันแกะเลยบอกใส่ได้
แกฉันก็ไม่ได้ตัวใหญ่เบิ่มๆขนาดนั้นปะ ลองดิ เอ้ยน่ารัก
โอ้ยเสื้อตัวนี้น่ารักอ่ะ
เสื้อตัวนี้น่ารักมาก เป็นลายบาร์บี้นะคะ อุ้ยประมาณชอบเสื้อแนวนี้ทุกคน ใส่ stream ก็ได้ ใส่เที่ยวก็ได้ แถมไม่ร้อนเกินไปนะคะ ผ้าก็จะไม่ได้หนามาก โอเค ตัวแรก เลิศ
ผ่านนะคะตัวที่ผ่านใส่ stream ได้เลยอ่ะ เป็นเสื้อ crop ด้วยนะ
เป็นเสื้อเกราะเหรอ
เสื้อ crop
อ๋อเสื้อเกราะนึกว่าเสื้อเกราะ ตัวที่สองนะคะ จะเป็นนี่เลย แกฉันไม่เคยใส่ชุดแบบนี้
คืออะไรอ่ะ
เดรสยาว
เป็นเดสยาวนะป้าถือไว้ป้าถือไว้นะ เดสยาวก็จะประมาณนี้เลยอันนี้ยาวจริงๆนะเนี่ย
เนี่ยสุดแขนแล้ว
โอเคโอเค
น่ารักอยู่นะทุกคนคิดว่า แต่กลัวอย่างเดียวคือโอ้โห
ผ่าด้วย
ผ่าด้ว
เดสแหวก
ย อาล่ะได้ชุดไปญี่ปุ่นแล้วอีกหนึ่งชุดนะคะมาเดี๋ยวเราค่อยใส่ให้น้องๆดูกันนะคะ
แล้วต้องดูด้วยนะคะว่าพี่ปานจะเอามาใส่หรือเปล่า เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้นะคะจะเป็นชุด เหมือนเป็นเสื้อกันหนาวเลยนะทุกคน กล่องนี้ราคาเท่าไหร่นะพี่แจงพอจะจำได้ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้น่าจะอยู่ที่ราวๆ200-300ไหม
โหตลกประมาณ690อะไรเงี้ย 790ประมาณนี้มั้งจำไม่ได้หรอก
690 แต่ไม่ถึง700อ่ะ ฉันจำได้อยู่ประมาณนึง ตัวนี้จะเป็นเสื้อกันหนาวชิคๆนะคะเอาไว้ใส่แบบว่าเล่นๆอะไรแบบนี้อากาศหนาวนิดๆหน่อยๆนะก็แขนก็จะมีการจ้ำเอาไว้นะคะแบบว่า ให้มันพอดีพอดีตัวนี้ก็ดีนะแกเอาไปใส่แบบเก๋ๆได้อยู่นะ
น่ารักน่ารัก
แต่ฉันเป็นคนแบบไม่ค่อยหนาวอะไรมากขนาดนั้นไงอาจจะไม่ได้ใส่เยอะนะตัวเนี้ยปกติก็อยู่แต่หน้า stream นะคิดว่าเสื้อ crop เนี่ยชอบที่สุดละเฮ้ย นี่เขาให้อันนี้มาค่ะทุกคนเป็นกิฟต์หนีบผมถ้าเป็นตอนพี่บางผมยาวเนี่ยก็คงจะ ชอบมากแน่ๆอะ
ผมสั้นก็หนีบได้ไหนดิบดิ
เป็นยังไง ฉันว่ามันแปลกก็หนีบได้ก็ทำได้อยู่ทรงแบบผมสั้นอะไรแบบนี้ก็หนีบขึ้นไปแบบนิดๆหน่อยๆได้อยู่นะคะเพราะผมพี่บางก็เริ่มยาวแล้วอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแบบเอ้าเราก็แบบหนีบแบบครับเข้าไปเลยดูดีน่ารักดีค่ะ
ได้3ตัวเนี่ย
อุ้ย
ได้เดสตัว
คิดว่าถ้าเกิดว่ามาคิดราคารวมๆกันนะคะก็ตัวละ200เดทยาวเนี่ยอาจจะแพงหน่อยอาจจะประมาณสัก350ส่วนเสื้อกันหนาวเนี่ยพี่บางก็ประมาณ250ก็ถือว่าโอเคนะทุกคน
โอเค
แล้วก็กิฟต์อีกเนี่ยกิฟต์เนี่ยก็ราคาตั้งประมาณ100บาทนะคะไม่แน่ใจว่าใครหาได้ราคาเป็นยังไงบ้างนะแต่ว่าที่พี่บางเคยเห็นมาถ้ารูปทรงแบบนี้มีติดมุกแบบนี้แบบนี้ก็น่าจะราคาประมาณนั้นแหละค่ะมา เราเหลืออีกตั้ง1กล่องเนี่ยทุกคนก็คือถ้าเกิดว่าได้สักประมาณ6ชุดนี่ฉันชิลเลยนะ
ชิวไม่ต้องหาเสื้อผ้าเพิ่มแล้วอ่ะ
ฉันไม่ต้องไปซื้อเสื้อผ้าเพิ่มแล้วนะและอีกกล่องหนึ่งนะคะเราก็จะกรีดอย่างระมัดระวังแบบนี้อุ้ยตื่นเต้นน่ะฉันอยากได้ชุดแนวแบบสีแบบดำๆมั่งอะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็แบบดูแบบโทนแบบ dark ๆนิดนึงเนาะ
เดี๋ยวยอมให้
อุ้ย ซาดา
เฮ้ย เออโทนมาเลยอะน่ารักอะ
อุ้ยเขาให้กิฟต์มาอีกแล้วนะคะแต่ว่าเป็นคนละแบบกันอันนี้เป็นรูปโบนะคะทุกคนส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นลายหัวใจ น่ารัก อันนี้จะเป็นเสื้อกันหนาวอีกสีหนึ่งนะคะ ซึ่งวันไหนที่เราอยากจะใส่แบบสดใสหน่อยๆเนาะเราก็ใส่สีฟ้าวันไหนที่เราอยากแต่งแบบมินิมอลโทนแบบสีน้ำตาลอะไรแบบเนี้ยเราก็ใส่ตัวนี้ได้อุ้ยบางทีก็เคยแอบมีความคิดนะว่าเราอยากจะสั่งเสื้อแบบเดียวกันแต่คนละสีเยอะๆอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็คือตอบโจทย์ ทาดา
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้ใส่ง่ายมันขอบครึ่งตัวด้วยอ่ะเหมือนอันนี้แหละแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าสีเนี้ยมันเข้ากับได้หลายๆชุดนะ
ใช่
อันนี้โอเคฉันโอเค
ผ้าดีด้วยนะเนี่ย
อันนี้น่าจะพกไป กันหนาวได้ตอนนี้ญี่ปุ่นก็อยู่ในหน้าร้อนนะคะแต่ว่าก็ตอนกลางคืนก็ประมาณ20องศาได้อยู่ก็เย็นๆน่ะงึกๆอยู่อ่ะ
ก็ยังเย็นอยู่
ต่อไปแกตัวนี้น่ารักมาก
ไหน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  อุ้ย
อุ้ย เป็นลายแบบว่าหัวใจนะคะสีเหลืองกับสีชมพูสลับกันนะคะทุกคนผ้าเนี่ยก็จะเป็นออกแนวไหมพรมไหมพรมเหมือนกันนะแขนขอบธรรมดาแบบนี้ใส่ง่ายทุกคนอันนี้ใส่ง่ายแถมถ้าไม่ใช่สีเขียวเนี่ยก็โอเคเลยค่ะเพราะว่าจะได้ใส่ stream ได้นะดูดีไหม
ดูดีน่ารักน่ารัก
ของใหม่
ของใหม่ดีเมนเชียว
ของใหม่ของใหม่
โอ้ยคุ้มคุ้ม
และตัวสุดท้ายของเรานะคะทุกคนหรือเปล่า ใช่ สมใจอยากค่ะ1 2ฮึบทาดา
ว้าวสีดำมาเลย
น ตัวนี้เป็นสีดำหุยจากที่สังเกตดูเหมือนจะเป็นแขนตุ๊กตาด้วยนะทุกคน เฮ้ย มันชุดเดรส
ชุดโกโกวาสีดำ
แต่ว่ามันน่ารักตรงที่ว่าคือทั้งชุดอะค่ะมันติดกันหมดเลยนะทุกคนแต่เหมือนกับเขาแบบเนี่ยดูใกล้ๆกัน เห็นป้าเขาทำ detail ออกมาให้เหมือนกับว่าเราใส่อีกตัวหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันเป็นตัวเดียวกันอะ
น่ารัก
เอ้ยน่ารักน่ารัก
เป็นชุดแบบไม่ยาวมากด้วยนะคะพอดีพอดี
เป็นสั้นๆนะอุ๊ยอันนี้ก็ใส่ได้
ใส่ได้ฉันจะบอกว่าตอนฉันเปิดอ่ะฉันได้สีส้ม
จริงเหรอโกโกวา
โกโกวา
อุ้ย อันนี้ถือว่าน่ารักมากเลยอะทุกคนเดี๋ยวพี่ปางจะลองไปใส่ให้ดูนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูตอนใส่กันเลยดีกว่าค่ะ Let's go มีอาจเก็บเตือนมาให้เจ้าได้แต่สีดาวให้เจ้ามอง จะ อย่าร้องให้เจ้าอุ้มมาก่อนไว้
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่แล้ว ฉันก็ลืมนึกไปเนาะวันนี้เพิ่งกินหายตีเหลามา เหมือนมาก เหมือนมาก เหมือนคนท้องมากถึงมากที่สุด ที่จริงพี่ปางก็คาแมวได้นะคะทุกคน พอแล้วไหมแกหัวเราะเยอะเกินน่ะ
จะถือกล้องไม่ดีแล้วอ่ะฉันไม่ไหวแล้วไปเปลี่ยนชุดเถอะ
ได้เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเป็นต่อไปจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะอย่าโฟกัสพุงพี่เนาะ ก็อย่าบูลลี่พุงน้อยพี่นะคะ ใครกินข้าวอิ่มมันก็จะมีกันทั้งนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดสุดท้ายกัน เอาละค่ะทุกคนนี่ก็เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะพี่ปางคิดว่าชุดสีดำเนี่ยเหมาะสำหรับคนมีพุงแบบพี่ปางมากที่สุดเลยนะคะก็ไม่ได้หมายความว่า รูปร่างแบบนี้จะไม่สวยนะก็คือสวยเหมือนเดิมนะคะแต่ตอนนี้แค่อิ่มนะทุกคนพี่อิ่มจริงทุกคนพี่อิ่มมากด้วย แล้วก็เอาเป็นว่า ไม่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะแต่งตัวแบบไหนนะคะถ้ามั่นใจในตัวเองก็คือสวยนะ อ่ะ
ใส่ตัวนั้นออกไปกลับบ้านได้ไหม
ไม่ได้ไม่มั่นใจแสดงว่าไม่สวย ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมยอด ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของ SoomnyVivii แล้วก็ jubjang Channel นะคะเอาเป็นว่าวันนี้พี่ปอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะจะได้ไม่พลาดดูพุงพี่ปางในคลิปใหม่ๆนะคะ เอาล่ะทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ชอบชุดไหนอย่าลืมเม้นมาบอกกันนะ
ชอบชุดสีชมพูค่ะ
ไม่ต้องพูด